คูณ38ครับผมที่ได้มาหมดนะฮะ เราจบไปที่รางวัลใหญ่ทั้งหมดนะฮะโอ้เลขรันขึ้นไปแล้วครับไหลขึ้นไปแล้วฮะ
Flow too real, hit 'em with a rhythm rhyme. Tim song, 'cause it's cold in the winter.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเกม Lucky Easter นะฮะเป็นเกมที่ใครหลายคนรู้จักในค่ายของ Red Tiger นะฮะ มาดูดีกว่าว่าระหว่างทุนของเรานะที่ 1,200 นะครับจะสามารถทำกำไรให้กับเกมนี้ได้สักเท่าไหร่นะแล้วมันแตกดีหรือเปล่านะมาดูกันนะครับ ในผมจะกดไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับนะครั้งละ 20 บาทนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้น่าเล่นมากนะครับเพราะว่าเป็นเกมมันน่ารักสุดๆเลยนะภาพน่ารักแต่ว่ามัน อาจจะมีอะไรฟีเจอร์ที่มันเยอะมากๆหน่อยนะครับก็จะงงๆหน่อยนะครับแต่เรามาลุ้นกันนะว่าจะได้สักเท่าไหร่นะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะแล้วอยากลองนะก็สามารถ ไปหาลองเล่นกันได้นะครับนะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วอย่างหนึ่งมัน เขาเรียกว่าไงมันตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราอะได้แบบลุ้นฟีเจอร์ใหม่ๆมาเต็มเลยแต่เรามาดูว่าจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะทั้งไอ้ไข่ลูกเจี๊ยบนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นตัววายในการเชื่อมนั่นเองนะฮะ ยิ่งเราแบบได้เยอะก็ยิ่งบวกเยอะนะครับได้มา148 บาทโอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะครับ เราจะเป็น Lucky Easter นะฮะเป็นตัวเชื่อมระหว่างกันนะถ้าได้3ตัวขึ้นไปนี่บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะฮะ ผมจะไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ใครแบบชอบสายการ์ตูนน่ารักน่ารักต้องแนะนำเกมนี้นะฮะเจ้า Lucky Easter นะในค่าย Red Tiger นะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ ไปแบบเรื่อยๆเลยตอนนี้ เฮ้ยเข้าอะไรเอ่ย เข้ากระต่ายมาครับ นี่ไข่คือไอ้ลูกเจี๊ยบที่มันเป็นตัววายในการเชื่อมครับ เขาลงแถว3แถว4หน่อย ลงมาเยอะๆหน่อย ลงมาอีกลงมาอีกไหมโอ้ยมาแค่1 2 3นะครับอุ้ยนี่ครับ เห็นไหมฮะ ได้แบบนี้ไปค่อยๆชื่นใจรางวัลใหญ่มาแล้ว โอ้โหบวกกันกระจุยนะฮะ นี่ขึ้นมา300 400นะฮะ โอ้ยถือว่าแจ๋วอยู่นะต่อไปที่528 บาทโอ้โหเฮ้ยมันได้ง่ายมากจริงนะ แต่ตอนนี้ได้กันมา300แล้วนะกำไรนะ300กว่าแล้วนะครับ แต่ต่อยาวๆนะผมว่ามันต้องมีฟีเจอร์ที่มันแบบมาใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยเห็นนะมาอีกแน่นอนนะเพราะนี้มันมีเยอะมากนะฮะขนาดผมทำคลิปรีวิวนี้คือแบบยังไม่รู้ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะมันมาใหม่ตลอดเลยนะครับไอ้ตัวพวกฟีเจอร์ใหม่ๆพวกนี้นะครับ นี่ โบนัสอีสเตอร์นะครับคืออะไรเอ่ยมาไหมนี่เรียบร้อยมา3ตัวครับคืออะไรเอ่ย เป็นเหมือนกับ ไข่ชั้นๆแน่เลยนะนี่ไงเห็นไหมที่มันบอกแต่ตอนต้นนะครับมันเป็นชั้นๆคูณตั้งแต่800ขึ้นไปนะฮะ500 300 200 100แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะ โอ้ย จะถึงเท่าไหร่นะฮะมาดูกันครับมาลุ้นกันนะฮะ ก็จะมีการสุ่มทั้งหมด6หลุมนะครับให้เราเลือกนะฮะเลือกเพียงหนึ่งเดียวนะฮะอันเดียวนะเลือกมาเลย แต่ว่ามันจะเลือกได้หลายรอบนะครับอันนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะฮะ นี่ได้6ครั้งครับผม ถือว่าแจ๋วอยู่1 2 3 4 5 6ตอนนี้เราคูณ18แล้วนะฮะเอามาเลือกต่อนะฮะ เลือกต่อนะฮะไปได้อีก6ครับผม ไปแบบต่อเนื่องอีก6 1 2 3 4 5 6คูณ16แล้วตอนนี้ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ยได้80ก็โอเคแล้วนะครับ ได้3ก็80ตอนนี้1 2 3คูณ80นะครับตอนนี้ ก็คือมันจนกว่ามันจะหมดนะมันก็จะไปอยู่ตรงไหนก็คือคูณจำนวนตามนั้นนะครับ ผมขอสัก6ได้ไหมขึ้นไปยาวๆโอ้ได้1เองอ่ะ โอ้โหคูณ25เอง4 5 6ได้คุ้มเลย โอ้ได้2นะครับคูณไป38นะโอ้สะสมจบแล้วนะ38ครับผมที่ได้มาหมดนะฮะ ก็จบไปที่รางวัลใหญ่ทั้งหมดนะฮะโอ้เลขรันขึ้นไปแล้วครับไหลขึ้นไปแล้วฮะ ไปแบบยาวๆเลยตอนนี้นะฮะ600 700 760 บาทโอ้โหโคตรคุ้มนะกับเกมนี้เอามา 1,200 ได้กำไรไปกับ 1,000 กว่าบาทเลยนะใครสนใจอยากลองเล่นเกมนี้เหมือนกันกับผมนะหรือว่าอยากเอามาดูภาพก่อนว่าสนุกไหมนะก็สามารถมาลองเล่นได้นะฮะแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Flow too real, hit 'em with a rhythm rhyme. Tim song, 'cause it's cold in the winter.